21 Roger. 21 to verify the AW suspect, Hampshire Avenue.
สถานการณ์เป็นไงบ้างจ่าแบงค์
นี่ครับ ฆาตกรคือเก้าอี้ เคยก่อคดีต่อเนื่องมานับไม่ถ้วนครับ
เก้าอี้นะฆาตกรต่อเนื่อง นี่มันหนังอะไรกันเนี่ย เอาละไอ้ฆาตกรเก้าอี้ยอมมอบตัวซะก่อนที่จะโดนชั่งกิโลขาย
มันไม่ฟังเราเลยครับผู้กอง
ใครมันจะคุยกับเก้าอี้รู้เรื่องฮะ
หนูค่ะ หนูทำงานที่นี่มาตลอด10 ปี หนูเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาเยอะละ เก้าอี้ทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน มันจะหลอกล่อให้พวกคุณนั่งจนสบายใจ พอคุณชะล่าใจนั่งติดต่อกันเป็นเวลานาน เก้าอี้ มันก็จะกลายเป็นฆาตกร ที่คอยทำร้ายคุณ โดยที่คุณไม่ทันรู้ตัว
แล้วเราจะต้องทำยังไงอะ
ให้หนูลองได้ไหมคะ
ฮะเอ้า
ฮัลโหล นี่คือวิธีเอาชนะมัน ค่อยๆทำตามที่หนูบอกนะ เอามือดันพนักพิงเก้าอี้ค่ะ ค่อยๆยกส้นเท้าขึ้น ช้าๆ จากนั้นนะคะ คุณค่อยๆใช้กล้ามเนื้อขาทั้งหมดของคุณค่ะ ดันตัวเอง ค่อยๆลุกขึ้นมาค่ะ ลุก ลุกจากเก้าอี้ เอาล่ะ ขอวิชาการแป๊บหนึ่ง การนั่งติดต่อกันเป็นเวลานาน จะทำให้ป่วยด้วยกลุ่มโรค NCD หรือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น มะเร็ง เบาหวาน ความดัน ไขข้อ ระบบประสาท กล้ามเนื้อหัวใจ หลอดเลือด ไมเกรน ซึ่งมีงานวิจัยที่ยืนยันออกมาแล้วว่า การนั่งนานๆ เปรียบเสมือนฆาตกรที่แฝงอยู่ในเก้าอี้ แล้วคุณที่นั่งดูคลิปนี้อยู่ล่ะคะ ลุกจากเก้าอี้แล้วหรือยัง?